กลับมาช่วงที่สองครับเจาะข่าวเด็ดครับหน้าจอ MONO twenty-nine นะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเราติดตามกันคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นเรื่องของการหลอกลวงที่หยิบเรื่องนี้มาคุยกันวันนี้เนี่ยเพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นจำนวนมากครับมีผู้เสียหายหลายสิบรายแต่มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาทถ้ารวมกันหมดแล้วและที่สำคัญดูเหมือนว่านะฮะดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นคนเดียวกัน และก็เป็นคนเดียวด้วยฮะ และทีเนี้ยผ่านมา เป็นสิบปีนะฮะ น่าจะไม่ผิดเกือบสิบปีหรือสิบปีนี่แหละ ยังจับตัวไม่ได้เลยฮะ ปัญหาคือมันเกิดอะไรขึ้นกับการหลอกให้ลงทุนสลากแล้วสุดท้ายกลายเป็นสลากทิพย์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ความเสียหายและการสูญเสียอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้วันนี้คุยกันกับสองท่านครับก็เป็นผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายแล้วก็เป็นผู้ที่รับเรื่องราวร้องเรียนจากชาวบ้านที่เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้นะครับท่านแรกคุณนลินทร์โรจนะวัฒธิกรครับเป็นผู้รับมอบอำนาจจากผู้เสียหายนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกท่านนะครับคุณมณฑลเกตก่อผลนะครับเป็นแอดมินช่องข่าวโคราชสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับเรื่องจากผู้เสียหายเป็นผู้รับมอบอำนาจตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาดำเนินการถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณมณฑลก็รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเพิ่มเติม
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ยอยากจะให้เริ่มต้น คือผู้เสียหายหลายสิบคน
ค่ะ
รวมๆกันแล้วฮะ
ค่ะรวมๆกัน
แล้วก็ แล้วก็ตัวเลข การ เสียเงินกันไปสูญเงินกันไปนี่หลายร้อยล้าน
แต่ร้อยล้าน
อืม
จะแตะพันล้านแล้วมั้งคะ
จะแตะพันล้านแล้วใช่ไหมครับ
เท่าที่ดิฉันทราบ เพราะมาบวกรวมกันแล้วเยอะมากแต่ไม่เข้าใจว่าพอถึงปีนี้
อืมอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
ถึงแม้ว่าตัวเขาตอนนี้นะคะ ตำรวจไซเบอร์จะ คัดค้านการประกันตัวแล้วเขายังอยู่ในเรือนจำพิเศษ ณขณะนี้เป็นผลัดสองก็จริง
อืม อืม
แต่จากการสืบทราบ ก็คือเขาไม่เคยโดนต้องโทษใดๆเลย
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าเดี๋ยวก็จะ
ที่ผ่านมาถูกไหมที่ผ่านมาไม่เคยเลยอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องไม่เคยค่ะ ไม่เคย
อืมอืมอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเรื่องของความคืบหน้าทางคดีว่าว่าล่าสุดเป็นอย่างไรทีนี้อยากให้เล่าเล่าให้ฟังว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านอื่นครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
คือคือเหตุแบบนี้ทุกเคสเรื่องราวมันเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
วิธีการคืออะไรฮะ
วิธีการคือจะมีนกต่อ
อืม
นกต่อนี่จะเป็นบุคคลที่กลุ่มที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเชื่อถืออยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดน่าจะเป็นข้อเท็จจริง
อืม
ทำให้เกิดการเสียหายนะคะ
อืม
ก็เป็นกลุ่มเก่าที่ดิฉันเคยนำมากองปราบเมื่อเดือนกรกฎาคม
ครับ
ที่ผ่านมา
อืมปีนี้
สี่ห้าสี่ห้าเดือนนี้ที่ผ่านมา
ครับ
เจ็ดสิบ ล้านนั่นก็คือคนใกล้ตัวนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะตีเป็นตัวการร่วมหรือไม่เพราะตอน
คนใกล้ตัวกับคนที่เป็นนกต่อใช่ไหม
คนใกล้ตัวกับที่เป็นกลุ่มผู้เสียหาย เป็นคนแนะนำมา
อ๋อ อ่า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 
ว่าอย่างนี้นะมีโควต้าสลากนะ
ครับ
ค่ะก็ทำให้มีการลงทุนแต่กรรมวิธีเหมือนเดิมค่ะก็คือในล็อตแรกเนี่ยเพราะว่าสลากในสิบห้าวันออกทีหนึ่ง
อือหือ
เขาจะมีเงินกำไรให้เรา
อืม
อย่างเช่นลงทุนครั้งแรกสามสิบล้านกำไรมาละล้านกว่า
อืม อืม
ก็มองเห็นเงินก้อนโต
อันนี้ตอนที่เขาอธิบายตอนที่เขามาชวนใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่แล้วได้เงินจริงนะคะงวดงวดต่อมาจะรออะไรล่ะคะก็ถม
ครับ อืม
เงินลงทุนเพิ่ม
อ๋องวดแรกได้เงินจริงๆใช่ไหม
ทุกคนจะได้เงินจริงหมดเลยงวดงวดแรกๆแล้วก็เหยื่อรายต่อมาก็บอกเช่นกันว่างวดแรกเนี่ยเห็นเงินเลย
อ่า ครับ อืม
อย่างรายนี้ก็ได้เป็นล้านนะคะ
อืมอืม
ปีกว่าที่ผ่านมา งวดต่อมานั่นแหละค่ะถึง
งวดที่สอง
งวดสองสาม
ครับ
สองนี่ยังประวิงได้ว่าเขาจะบอกว่าเหมือนกับเออนี่พอดีมันรีเจ็คนะนู่น
เออเหตุผลต่างๆนานาก็อ้างไป
ถมงวดสามเข้าไป
อืมอืม
ก็บางคนก็เสียงวดสามบางคนก็ชะงักแค่งวดสองแต่เสียไปแล้วก็คือเสียไปเลย
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการประวิงเวลาเรื่อยมา
แสดงว่าไม่เกินไปจากงวดสามแน่ๆใช่ไหม
ไม่เกินค่ะ
สุดท้ายปิ๋วเลยใช่ไหม
ปิวหมดค่ะใช่ค่ะนั่นก็เจ็ดสิบล้านภายในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนดีก็รู้ละเจ็ดสิบล้านนี่บินหายไป
โอ้ โอ้ ครับ อืมอืม
ค่ะเหมือนกับสี่ร้อยล้านเนี่ยเท่าที่ เข้าไปอ่านลงเนื้อข่าวแล้วทราบมาจากท่านสารวัตรที่ไซเบอร์ก็เช่นกัน
ครับ อ่าฮะ
บางท่านก็เสียเป็นร้อยล้านเป็นกลุ่มร้อยล้านนะคะแล้วก็เขาก็มาบวกรวมกัน
ครับ อืม
แต่ที่ดิฉันเคยตามไปถึง บางสถานีที่มีผู้เสียหายจากการสืบทราบจากร้อยเวรก็คือเหมือนกันค่ะ แต่อันนั้นเป็นรายย่อย
อืม
ล้านหนึ่งสองล้าน มาบวกรวมเลขเนี่ยก็ดูสิคะสี่ร้อยล้านจากเคสล่าสุด
อือฮึ
นะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นเจ็ดสิบล้านก่อนหน้านั้นหนึ่งร้อยสิบล้านแล้วก็สองร้อยสามสิบล้านก็เจ็ดร้อยล้านแล้วนะ
อืม อืม อืมอืมก็เหยียบพันละ
พูดได้ เหยียบพันล้านแล้ว
เหยียบพันละก็มันก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่นะมันก็ต้องเป็นคดีใหญ่นะ
เรื่องใหญ่ไหม ใช่ไหมคะ
ความเสียหายขนาดนี้นะครับ
น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไหม
อืมอืม
นะคะแล้วคำถามของดิฉันก็คือ เอ่อผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ทางด้านกฎหมายทำอะไรอยู่ถึงปล่อยให้เขาลอยนวลมานับสิบปีนั่นคือคำถามของดิฉัน
อืม อืม อืมอืม
ล่าสุดเนี่ยแม้ว่าจะมีการฝากขังที่เรือนจำพิเศษแต่อะไรจะเป็นหลักประกันได้ว่า เขาจะไม่มาลอยนวลเป็นภัยสังคมอีก
ก่อนหน้านี้เขาเคยถูกจับไหม หรือนี่ครั้งแรกที่ถูกจับ
จริงๆแล้วนะคะจากการสอบถามไปตามสอนอต่างๆดิฉันก็สืบทราบว่าเขาเนี่ยเคยถูกแจ้งข้อกล่าวหา
อืม
แม้กระทั่ง การออกหมายจับก็มีแต่ทุกอย่างน่ะถอนหมดเลย
อืม อืมอืม
แต่ยังมีอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ว่าเคยต้องคดีแบบนี้แบบเดียวกัน
อืม
เยอะมาก
อืม
ค่ะตั้งแต่ปีประมาณห้าสอง
ค่ะ
ห้าสองบวกหกเจ็ด สิบห้าปีนะคะ
อืมอืมอืม
ถือว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตรายก็ว่าได้
อืมอืมอืม
ก็เราไม่รู้เลยว่าใครจะชักนำเข้ามาหาเราเพราะเขาไม่ได้มาเองเขาจะมีคนกลาง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ใช่ไหมว่า
เรา
ณณวันนี้เรารู้ไหมว่าเขาคนนี้คือใคร
ทราบค่ะ
รู้ไหม ทราบใช่ไหมฮะ
ทราบค่ะทราบนะคะ
ทราบหลังจากที่อยู่ที่เรือนจำแล้วถูกไหม
ทราบดิฉันทราบชื่อนามสกุลตั้งแต่ต้นนะคะแต่ไม่มีการเปิดเปิดเผยชื่อนามสกุลของเธอ
หรือทราบแต่ต้น อ๋อตั้งแต่ต้นอืม
ออกมาให้สาธารณชนรู้จักเลยเพราะเธอเปลี่ยนชื่อนี้เป็นครั้งที่สองละ
อืม อืมอืม
เปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ได้ความที่เครดิตทางสังคมนะมีคือเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองหนึ่ง
อืม นายทะเบียนพรรคการเมืองหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
พรรคใหญ่ไหมฮะ
ไม่ใหญ่ค่ะเป็นพรรคเล็กๆนะคะที่เพิ่งตั้งไม่นานแล้วก็อ้างว่ารู้จัก
ครับ อืมอืม อืม
นายทหารชั้นผู้ใหญ่ใช่ค่ะ
คนนั้นคนนี้
แล้วก็รู้จักจริงด้วย
อืม
นั่นหรือเปล่าที่เป็นเหตุให้ผู้เสียหาย
อืมอืมอืม หลุดรอดมาได้ตลอดอืมอืม
ใช่เกิดความกลัวอิทธิพลด้วยแม้กระทั่งไลน์ของดิฉันก็ไม่กล้าเปิดหน้า
ครับครับครับ เออ
ต้องร้องผ่านคุณมณฑลว่าให้มาช่วยให้มาออกหน้าแทน
เออ ครับครับอ่ะเข้าใจ
ค่ะดิฉันค่ะใช่
อ่ะทีนี้ คุณมณฑลเล่าให้ฟังหน่อยสิหลังจากที่มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีคนทยอยเข้ามาร้องเรียน
ใช่ครับ
คุณมณฑลยืนยันหน่อยว่าวิธีการหรือว่าที่ผู้เสียหายเขาเจอเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนกันหมดเลย
วิธีการคล้ายๆกันมากครับ
สุดสุดท้ายสลากงวดแรกเขาได้มาจริงๆใช่ปะ
เอ่อ
เห็นสลากไหม
เห็นทั้งผ่าน
มีแค่ทางผ่านทางเหมือนกับทางส่งทางไลน์ถ่ายถ่ายภาพให้ดูว่าเออเขามีใช่ครับ
อ๋อ ถ่ายรูปมาให้ดีมาอ่าอ่าล็อตนี้นะปึ้งนี้ปึ้งนี้นะแค่นั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออที่ที่มันสื่อสารผ่านกันที่มัน ก็คือตัวเงินเท่านั้น
ใช่
โอนไปโอนมาในงวดแรก
อ่าจะมีแค่ภาพอ่า
พองวดสองงวดสามก็ปิ๋ว
จะมีแค่ภาพประกอบมาให้ดูว่าเออเรามีฉลากจริงนะ
อืม อืมอืมกับคนนี้ผู้เสียหายก็ไม่เคยเจอถูกไหม
ผู้เสียหาย
เออ
กับ
ต้องเคยเจอ
เคยเจอไหม
ต้องเคยเจอเลยครับ
ค่ะหลังจากนั้น
ไม่ไม่ไม่ได้คุยกับนกต่ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ใช่ตัวเขาจะเข้ามา
อ๋ออ่าโอเคเอานกนกต่อมาคุยก่อน
ใช่ครับ
ก่อน
ถ้าผู้เสียหายสนใจ
ใช่
อ่า
เดี๋ยวตัวจริงเข้ามาแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อวิธีการเป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมด
โอ้ดูเขาดูดีค่ะดูเลิศ
อืม อืมเคยเจอไหมส่วนตัว
เขา ดิฉันเคยเจอสิคะเขาเคยมาเคลียร์กับดิฉันด้วย
อืม อืมเขาเคลียร์ยังไงอ่ะ
เขาเคลียร์คือหลังจากดิฉันรับทำคดีก่อนเจ็ดสิบล้าน
อืม
เขาก็มีทนายความเรียกดิฉันไปเจอพร้อมกับผู้มีอิทธิพล
อืม
แล้วก็ระดับนายพลของจริงค่ะ
อืมอืม
ของจริงนะคะแล้วก็พยายามเคลียร์แล้วก็จะฟ้องหมิ่นประมาทดิฉันด้วย
ครับ
ว่าสิ่งที่เราเผยแผ่ออกไปนั้นเป็นข้อมูลเท็จ
อืม
ดิฉันยืนยันนะคะเพราะว่าในการที่จะรับประสานคดีนั้นดิฉันจะมีทั้ง หลักฐาน statement ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมดเลย
อืมอืม
นะคะดิฉันตรวจสอบโดยดีแล้วมีทนายความ
อืม
เราก็บอกว่าของเราเป็นข้อมูลจริงแล้วเราทำเพื่อประโยชน์โดยส่วนรวม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นยอดไหนไม่ตรงก็แจ้งมาเพราะเราตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกเขาก็
อืม
นะคะจะมีทนายนั่งประกบนายพลนายพันนั่งพูดนั่งคุย
อืม
มีการเคลียร์แต่เราก็บอกว่าเราเป็นตัวแทนของชาวบ้านเราเราเราไม่เคลียร์
อืม
อย่างเดียวที่ จะเยียวยาผู้เสียหายได้คือคุณต้องโอนเงินคืนเขา
ครับ
ส่วนผู้เสียหายจะยินยอมถอนแจ้งความคุณไหมก็แล้วแต่จะตกลงกันไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมอีกเรื่องหนึ่งอืมอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นร่วมกันฉ้อโกงประชาชนอย่างคดีก่อนที่กองปราบ
ครับ
อันนั้นเป็น ทางอาญาแผ่นดินน่าจะยอมความไม่ได้หรือเปล่า
อืมอืมอืม
แต่ก็เขาก็ผ่านมาได้ทุกครั้งนะ
อืมอืมอืม
ค่ะเป็นสิ่งที่ชวนคิด
ครับคุณมณฑล
ครับ
เท่าที่คุยกับผู้เสียหายคุณมณฑลได้คุยกับทุกคนเลยไหมสักสักประมาณสักกี่คนโดยประมาณเท่าที่เราได้คุยจากจากที่รับเรื่องร้องเรียนมา
ก็เกือบเกือบทุกคนนะครับ
เกือบทุกคนใช่ไหมเกือบทุกคน
ใช่ครับ อืม
ทำไมทำไมทุกคนถึงถึงหลงเชื่อ
นั่นแหละคือประเด็น
อืมได้คุยไหม
ที่เราก็ไม่อยากจะถามเขาว่าเออทำไมถึงหลงเชื่อ ทั้งที่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องพิสูจน์ได้ก่อนนะครับ
อืม
อย่างฉลากเนี่ย ครั้งก่อน ก็เคยโฟนอินกับ ท่านผู้อำนวยนะผู้อำนวยการผู้อำนวยการฉลาก
ผู้อำนวยการกองสลาก
กองสลาก
ครับ
ท่าน
อืม
ท่านบอกว่าไม่มีจริงครับ
ก็บอกว่ามันไม่มี
มันไม่มีอืมอืม
ไม่มีโควต้า ค่ะใช่
แต่ก็ยังถูกหลอก
อืม
ในคดีเดิมเหมือนกันอีก
อืมอืมคือคือคือปัญหาเนี่ยผมมองอย่างนี้ว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าลงทุนในอะไรหรอกถูกไหมมันไม่เกี่ยวว่าเป็นสลากหรือหรือไม่ใช่สลาก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ว่า ลงไปแล้วเขามาชักจูงแล้วมันน่าสนใจมาก
อืม
ค่ะ
แล้วพอลงไปแล้วแล้วมันได้อะเนาะ
ถูกต้อง
มันก็มีรอบสองรอบสามซึ่งมันไม่ต่างจากพวกแชร์ลูกโซ่มันไม่ต่างจากคดีอื่นๆที่ที่ถูกหลอก
ใช่ครับ
ค่ะ
ลงทุนพวกเทรดหุ้นเทรดหุ้นอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเดียวกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือ ไปหลงเชื่อเนี่ยแล้วมีเงินไปลงทุนขนาดเนี้ย ก็ต้องไม่ธรรมดาถูกไหมล่ะ ตัวผู้เสียหายนะ
อืม
ใช่ค่ะถูก
คงไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปไหม
ไม่ไม่ใช่อย่างคนที่รับมอบหน้าดิฉันเนี่ยดิฉันเชื่อว่า
เออ
เขาก็อยู่ในระดับหนึ่งซึ่งคนจะต้องรู้จักถึงไม่กล้า
อืม ก็ต้องพอมีฐานะน่ะถูกไหมถ้างั้นมันจะไม่มีตังไปลงขนาดนั้นน่ะถูกไหม
ครับ
ใช่ใช่เป็นเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ตรงนั้นก็เงียบตรงนี้ก็เงียบเพราะอายไงแล้วก็กลัวอิทธิพลเขา
เออ อ่าใช่จริง ผู้เสียหายส่วนใหญ่
จริง ค่ะ
อายเดี๋ยว
ใช่
คนจะหาว่าถูกหลอกเดี๋ยวจะหาว่าโง่ไปหลงเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วเขามีชื่อเสียงด้วย
เออ
มีเงินด้วยยิ่งคนอื่นจะซ้ำเติมไหม
อืม
ทำให้เสียเครดิตไหมแต่ว่าในเมื่อเขาหาพวกเราเจอ
อืม
เราก็พร้อมที่จะช่วยปกปิดแล้วก็รับมอบอำนาจให้นะคะ
อืมอืม
ถามว่าเพื่ออะไรก็คิดถึงคนที่เขาไม่มีบางคนไม่ได้เสียเป็นยี่สิบล้านอย่างนี้นะคะบางคนมีแค่สามแสนห้าแสนแล้วไปกู้ยืมเงินเข้ามาเพราะหวังเงิน
ออกไปกู้มาลงทุนอีก
มีค่ะ ที่ดิฉันพามาครั้งก่อนบางคนเสียสามแสน
อืม โอ๊ย อย่างนี้ก็ต้องเดือดร้อนสิ
เดือดร้อนนะ
ใช่ครับ
ถูกไหม
ครั้งก่อนเดือดร้อนนะ
เดือดร้อนกันเยอะมาก
สงสาร
อ๋อ
เขาไปกู้มา
ทีนี้พอสุดท้ายไม่ได้เงินคืนกลับมาเดือดร้อนกันแย่เลยสิ
ใช่ค่ะบางคนเครียดมาก
ใช่ไหมมันไม่ใช่แค่ลำพังเงินเก็บนะพอเป็นเงิน
ใช่
ใช่
กู้ไปกู้หนี้ยืมสินมานอกระบบป่ะก็ไม่รู้
บางคนมาจากนอกระบบครั้งก่อนนี่คือนอกระบบ
เออ แล้วถ้านอกระบบนี่ หนักเลยนะ
ตัวเองกลายเป็น
หนักครับ
เออเป็นหนี้หัวโตเลยยี่สิบอ่ะสมมติ
ตอนนี้ ซ้ำ
ร้อยละยี่สิบอย่างเงี้ยอ่ะพูดกันตรงๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่
เนอะแล้วไปเอามาเท่าไหร่มาลงเป็นแสนเป็นล้านอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทุกวันนี้ก็ดิฉันเชื่อว่าผู้เสียหายหลายท่านก็ คงกำลังประสบกับเคราะห์กรรม
ครับ
จากการตกเป็นเหยื่อ
อืม
แต่ดิฉันเข้าใจเขานะอย่าไปว่าโทษนะคะว่าเขาโง่ที่ถูกหลอกกรรมวิธีของเขาซับซ้อนจริงๆนอกจากกระบวนการที่จะมีนกต่อแล้วเนี่ยเขาจะมีการโฟนอินเข้ามาหรือมีการยกสายคุยแล้วปลายสายมีคนด้วยนะสวัสดีค่ะท่านนายพลอะไรอย่างเงี้ยมีการ
อืมอืม อืม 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 อืมใช่
make story
ถึงได้บอกว่าเวลาเราคุยเนี่ย เราต้องใช้คำว่าหลงเชื่อนะ คือพวกนี้เนี่ยมันมีมันมี
ค่ะ
story มันมีเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ
สร้างมาเป็นฉากๆให้เราหลงเชื่อ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เออ
จริงค่ะ
อย่างคนดังๆถูกมิจฉาชีพหลอกอย่างเงี้ย บางคนเราก็ไม่เชื่อว่าเขาจะถูกหลอกได้ไง แต่พอถึงเวลานั้นจริงๆเขาไม่รู้ตัวเลยนะ มันมันไปเองอ่ะมันไปเอง
ใช่ครับ
เราเหมือนเจอกับละครโรงใหญ่เขาไม่ได้เล่นคนเดียวนะคะ
ใช่
แล้วก็มีผู้ตัวประกอบเยอะแยะคนนั้น
มันก็น่าเชื่อไปหมดใช่ไหม
น่าเชื่อจริงๆน่าเชื่อไปจริงนะแล้วก็อย่างรายนี้ที่เสียเยอะยี่สิบเก้าล้านถามว่าโอนไปสามสิบกว่าครั้งทำไมครั้งแรกๆ
อืมมันน่าเชื่อไปหมด
สามสี่ ครั้งแรกคุณไม่รู้หรอว่าคุณถูกหลอกก็เพราะมีการคืนมา
อืม
คือเหมือนกับเอาเงินเราเนี่ยแหละคืนเรา
อืมอืม
งวดแรกได้แสนหนึ่งถมมาอีกฉันโยนมาให้คุณแสนหนึ่ง
อืม
ถมมาอีกฉันโยนให้คุณอีกแสนหนึ่งแล้วรอนู่นนี่นั่นถมไปถมมาแป๊บเดียวค่ะ
อืม ครับ
สามสิบกว่าครั้งกับเอ่อสามสิบสามครั้งยี่สิบเก้าล้าน
อืมยี่สิบเก้าล้านอืมอ่ะสั้นๆเดี๋ยวจะไปต่อกันที่ออนไลน์คุณผู้ชมมีเวลาที่หน้าจออีกนิดนึงเอาในภาพรวมของคดีตอนนี้ไปถึงไหนฮะ
ล้านบาท ค่ะ ค่ะ ภาพรวมของคดีนะคะเป็นคดีนี้ก็คือ อ่าแล้วก็คดีกันก่อนก็คือตอนนี้อัยการกำลังจะกำลังตำรวจกำลังจะสรุปสำนวนฟ้องไปที่อัยการนะคะแล้วก็รอรอให้อัยการฟ้องในส่วนของคดีตำรวจไซเบอร์อย่างที่ท่านสารวัตรบอกส่วนคดีของดิฉันเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะประสานร้อยเวรเจ้าของคดีรีบนำส่งนะคะแล้วก็เอาไปแปะสำนวนอื่นๆเพื่อร่วมคัดค้านการประกันตัวเพราะทางที่ของตำรวจไซเบอร์นั่นคัดค้านการประกันตัวอยู่เอาจริงๆดิฉันหวั่นเกรงมากว่าจะคัดค้านได้ตลอดไปหรือไม่
อืม อืม ครับ อืม อืม อืมไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจจริงๆ
อืมเพราะว่าเพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลคือเป็นสิบปีถูกไหม
ค่ะ เป็นสิบปีค่ะ
อืมเป็นสิบปี
เป็นสิบปี ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยถูกจับมั้งใช่ไหมอ่ะมีเอกสารแล้วสุดท้ายก็ถอนใช่ไหม
ไม่เคยถูกดำเนินคดีเลย
ไม่ถูกดำเนินคดีเลย
ไม่เลย
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกไหม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เออ
เราเราอยากให้เขาเอ่อได้ชดใช้ในสิ่งที่เขากระทำต่อผู้บริสุทธิ์นะคะแล้วก็หลงเชื่อเราไม่อยากให้เขาลอยนวลเป็นภัยสังคมอีก
อืม อืม ครับ
เราถึงประสงค์ที่จะเปิดหน้านะคะเผยแผ่ข้อมูลตรงนี้ให้ทราบว่าอย่าไปหลงเชื่อเลยโควต้าสลากไม่มีจริง
อืม ไม่มีจริงอืม
ถ้าอยากรู้โทรไปหาผอ.กองสลากหรือขอข้อมูลแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้กล่องหนึ่งห้าร้อยใบแล้วคนคนเดียวสามารถเอามาได้เป็นพันกล่องหมื่นกล่องมันไม่มีค่ะไม่มีจริงๆมันทำไม่ได้ค่ะมันทำไม่ได้
อืม อืมอืมอืมมันทำไม่ได้อย่างนั้น อืมอืม ถ้าตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลได้
ค่ะ
อยากจะพูดอะไรครับ
ค่ะ ช่วยทำให้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์หน่อยเถอะค่ะ เพราะถ้าตราบใดที่คุณไม่บังคับใช้กฎหมายจริงจังมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพูดถึงว่าเราก็มีอยู่กฎหมายฉ้อโกงนะคะปลอมตัวเป็นบุคคลที่สามก็เป็นอีกกฎหมายหนึ่งหลอกลวงผ่านระบบคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกกฎหมายหนึ่งแล้วทำไมมันถึงไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะดิฉันมั่นใจว่าถ้าเขาเนี่ยมีประวัติพอที่จะค้นหาเจอได้วันนี้จะไม่มีเหยื่อเป็นนับเกือบพันล้านแน่นอน
อืม
ฝากไว้ให้ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะบังคับใช้กฎหมายตรองถึงเรื่องนี้ดีๆว่า เขาควรจะได้รับโอกาสไหมในการที่จะประกันตัวเขาควรจะได้รับโอกาสไหมนะคะที่จะกลายกลับมาเป็นผู้บริสุทธิ์อีกครั้งแล้วเป็นหลอกให้ผู้บริสุทธิ์ตัวจริงต้องตกเป็นเหยื่อไปเรื่อยๆค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
อืมอืม อืมอ่ะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันรวมแล้วมันไม่น้อยฮะเจ็ดร้อยล้านนะฮะเกือบเกือบจะพันล้านแล้วก็ผู้เสียหายจำนวนมากนะครับเราก็สูญเสียกันแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่านี่คือท้ายที่สุดหรือยังจะไปหลอกใครเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยอ้าวเดี๋ยวคุยกันต่อที่ออนไลน์คุณผู้ชมครับหมดเวลาที่หน้าจอเท่านี้นะฮะขอบคุณทั้งสองท่านวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรานะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปต่อที่ออนไลน์ครับ MONONews ข่าวโมโนครับหมดเวลาที่หน้าจอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ต่อเนื่องกันในออนไลน์คุณผู้ชมครับ MONONews ข่าวโมโนนะครับคุณผู้ชมกำลังชมผ่านทาง YouTube Channel ของเราแล้วก็ Facebook Fanpage ของเราไลฟ์กันสดๆอยู่ตอนนี้นะครับก็คุยกันเรื่องของสลากทิพย์นะฮะโควต้าสลากลงทุนกันไปเป็นแสนเป็นล้านบางคนหลายล้านสุดท้ายไม่ได้อะไรกลับมาเลยฮะ บางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาอย่างที่เราคุยกันที่หน้าจอเมื่อสักครู่ ไม่ได้กลับมาไม่ใช่เงินหมดอย่างเดียว ก็ต้องใช้หนี้อีกเป็นหนี้ก้อนโตแต่ทีนี้ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้าสู่ออนไลน์มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะ ให้คุยกัน คุณมณฑลอย่างเมื่อสักครู่นี้คุยคือห่วงผู้เสียหาย
ใช่ครับ
คือเชื่อว่ามีผู้เสียหายอีกเยอะละ
อีกอีกเยอะครับที่
แต่ไม่กล้าออกมาใช่ไหม
ไม่กล้าออกมา
อืม
หนึ่งคือกลัว กลัวอิทธิพล
ครับ
ครับไม่กล้าแสดงตัว
อืมอืม
หลักๆจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า
ก็อยากให้ออกมา
ก็อยากให้ออกมาถ้าไม่ ถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อมาทาง เพจห้วยแถลงของเราก็ได้ครับ
นี่ห้วยแถลงนะฮะ
ค่ะเพจแถลงหรือช่องข่าว
ครับเพจห้วยแถลงครับ
เออ
โคราช
ครับ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ search หาเราเราจะเจอเบอร์โทร
อืม
ใช่ครับ
เหมือนอย่างที่ผู้เสียหายคนนี้เจอเราก็จะมี กรรมวิธีที่จะปิดบังเขาเอาไว้นะคะแต่ต้องให้เราตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะว่าเป็นข้อเท็จจริง
อืมอืม ครับ อืม
ส่งหลักฐานให้เรานะคะแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ก่อนในท้องที่เราก็จะมีทนายตรวจสอบถ้าเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็ประมวลได้ทั้งหมดเราก็จะทำเรื่องให้ประสานคดีให้ค่ะท่านค่ะ
อืม ครับครับ อืม
อย่าอยู่เฉยๆถ้าถูกหลอกอย่าอาย
อืม ไม่ต้องอายเนอะ
ถ้าอายเสร็จแล้วคนอื่นก็จะโดนหลอกตามมาอีก
อืมอืม
ถือซะว่าช่วยคนช่วยตัวเองด้วยช่วยคนอื่นด้วย
ครับครับเอ๊ะเรื่องเรื่องอิทธิพลที่ที่ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นเนี่ย
ใช่ไหมคะท่าน ค่ะ
มันเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือ อย่างที่ดิฉันเคยพูดตั้งแต่ไปกองปราบเมื่อเมื่อสองสามวันก่อน เป็นเรื่องจริงค่ะที่เขารู้จักนายทหารชั้นผู้ใหญ่
ครับ อืม
รู้จักนักการเมือง
เป็นคนดังที่เรารู้จักเลยใช่ไหม
เป็นคนดังที่เรารู้จักดีด้วย
อืมอืม
นะคะแม้กระทั่งผู้ที่มาเคลียร์ก็คนทั้งประเทศรู้จัก
อืม
นะคะซึ่งดิฉันคงต้องสงวนเอาไว้สงวนนามไว้แต่ว่านั่งล้อมดิฉันเป็นสิบกว่าคน
อืม
แล้วจะเล่นงานดิฉันฐานหมิ่นประมาทด้วย
อืมอืม
แต่ด้วยความที่เราเตรียมหลักฐานเตรียมข้อมูลไปก่อน
ครับ
นะคะเขามีทนายมาดิฉันมีทนายไปก็ให้ดู
เอ๊ะเขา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 มาเพื่อช่วยหรือเขาเป็นส่วนหนึ่งอ่ะ
อันนั้นดิฉันไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคือเขาพยายามเคลียร์ให้ดิฉันหยุด
อืม
หยุด
เขาจะได้ดำเนินการของเขาไปต่อได้
ก็คือพูดนี้ตรงๆไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่ง
หยุดร้องเหอะ เออ
ไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งมีชายฉกรรจ์มี
ครับ
มีตั้งแต่แรกที่เราไปกองปราบแต่เราก็เตรียมคนของเราไป
อืม อืม
ทำอย่างนี้ไม่ได้ง่ายเพียงแค่ว่าเรามีประสบการณ์ผ่านมาบ้างเราก็เตรียมการของเรา
ครับ
เขามีคนของเขามา
อืม
เราก็ต้องมีคนของเราไปนะคะเตรียมใครๆก็รักชีวิตตัวเองดิฉันก็ไม่ได้บ้าเลือดขนาดนั้น
อืม กลัวไหม เออกลัวไหม
กลัวแต่ว่าดิฉัน
พอไปเจอพอไปเห็นจังๆโอ้โห ระดับนี้เลยเหรอเนี่ย ใช่ครับ
ค่ะ ความกล้าดิฉันมีมากกว่าความกลัว
อืม
พูดอย่างนั้นถ้าไม่
ถามว่ากลัวไหมกลัวแต่กล้า
กลัว กล้าค่ะ
แล้วก็ต้องช่วยเหลือกัน
เพราะว่าถ้าไม่มีคนอย่างพวกเรา เราก็จะทนเห็นคนเขาเดือดร้อนบางคนเนี่ยเคยเห็นไหมคะถูกหลอกออนไลน์แล้วคิดสั้นฆ่าตัวตาย
อืมอืม
ก็จะมีเหยื่อไปเรื่อยๆเราต้องช่วยกันไม่ใช่แค่ดิฉันคนเดียว
ครับ
นะคะเอ่อเราอยากจะให้ทุกคนเข้มแข็ง
อืม
แล้วก็ช่วยช่วยกันช่วยกันรายงานเนี่ยเหมือนอย่างตอนนี้เราเปิดหน้าออกมาไม่ได้ว่าอยากเด่นดังแต่เราอยากจะเป็นกระบอกเสียง
ครับ
ให้คุณรู้ว่าอย่ายอมตกเป็นเหยื่อแล้วอยู่เฉยๆค่ะเพราะนั่นหมายถึงจะทำให้ผู้บริสุทธิ์อีกจำนวนมากตกเป็นเหยื่อตามมาด้วย
อืม อืมอืมอืม
ต้องคำนวณว่าคนคนเดียวก่อเหตุมาเป็นสิบปี
ครับ
ทำไมถึงยัง พูดง่ายๆตอนนี้ถือว่ายังไม่ตัดสินขั้นเด็ดขาดเขาก็ถือว่ายังลอยนวลเนาะ
อืมอืม
มีสิทธิ์ที่จะหลุดมีสิทธิ์ที่จะ
มันยังไม่จบ
ไม่จบประกันตัวได้อะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เกรงเป็นอย่างยิ่งว่า
ครับ อืม
ถ้าเขากลับมาเหมือนเดิม แน่นอน
มันก็จะอีหลอบเดิมอ่ะ
อีรอบเดิมนั่นแหละ
เออเออสิบปีที่ผ่านมาที่เขารอดมาได้เนี่ย มันก็คือเรื่องอิทธิพลไหมคิดอย่างนั้นถูกไหม
เท่าที่ประสบกับตัวเองในวันนั้นนะคะ
ครับ
แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนคนที่มาก็เป็นนายพลจริงๆนายพันจริงๆแล้วระดับ
อืม
ผู้มีอิทธิพลของระดับประเทศจริงๆ
อืม
ดิฉันยอมรับ
ครับ
เส้นเข้าถึงจริงๆ
อืม
คุณเคลียร์เขาเท่าไหร่คุณเอาเงินตรงนั้นไปเคลียร์ผู้เสียหายน่าจะดีกว่าไหม
อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าท้ายที่สุดถึงกฎหมายยังทำอะไรคุณไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าวันนี้จะทำอะไรเขาไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้
อืม
เพียงแค่มันช้ามากเลยนะ
ครับ
สิบปีแล้วแต่ดิฉันเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริง
อืม
ไม่อย่างนั้นไซเบอร์คงไม่ไปรวบตัวเขาเจอเพราะเขาอยู่ไม่เป็นหลักแหล่งแต่วันนั้นก็
อืม
ต้องชื่นชมนะคะตำรวจไซเบอร์ก็
ครับ
บุกรวบจนได้ห้าคนครบ
อือหือ
และ
ห้าห้าคนนี่คือใครบ้างห้าคน
นอกจาก ห้าคนนี้คือตัวการนะคะ
ตัวการหนึ่ง
ตัวการหนึ่งคือผู้หญิงคนนี้นางสาวนุ่นคนนี้เป็นตัวการ
ครับ อ่าฮะ
หนึ่งในห้าคนอ่ะคือนางนกต่อของคดีนี้
อ่า
ถูกรวบไปด้วย
ครับ
ซึ่งเป็นสาวสองก็คือเป็นนาย
อืม
ก็ถือว่าอาแน่ชัดละ นกต่อนั้นอยู่ในขบวนการนี้ย่อมเป็นตัวการร่วมเธอไม่ได้เธอไม่ได้ทำผิดคนเดียว
อืม อืม
ทำเป็นขบวนการค่ะคุณค่ะใช่
อืมตัวตัวการหนึ่งคนที่ชื่อนุ่นถูกไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือเมนเลยนะที่บอกว่าสิบปีรอดมาได้เนี่ยนะ
เมน เมนเลยคือคนนี้
เมนเลยแล้วก็นกต่อ
นกต่อคือ
ที่เป็นสาวประเภทสอง
คือคุณแพร
อ่าฮะ
เป็นนกต่อนะคะเป็นสาวสอง
ครับ ครับและอีกสามคนคือ
ค่ะ อีกสามคนคือชายร่วมขบวนการ
ครับ
ค่ะใช่คือเป็นเหมือนตัวการร่วม
อื ม อืม
ก็ตำรวจไซเบอร์จับได้เขาก็ต้องมีหลักฐานแน่ชัด
อืม
ของทางเราก็มีเจ็ดรายชื่อค่ะ
ครับ
ค่ะคือพูดง่ายๆไม่ใช่แค่คนคนเดียวทำอันนี้คือเป็นกลุ่ม
ขบวนการ
ค่ะแล้วกลุ่มเจ็ดคนนี้ไม่ได้ซ้อนกับคดีเจ็ดสิบล้านนะอันนั้นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งเหรอฮะอืมอืมอืมแต่หัวหัวเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ หัวเดียว
คือนุ่น
ค่ะใช่นางสาวนุ่นหัวเดียวซึ่งนางสาวนุ่นนี่แหละถ้าไป
อืม
search ชื่อก็จะเป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองหนึ่งจริง
อืม
จริงด้วยนะคะ ก็
ปัจจุบันเนี่ยเหรอใช่ไหมหรือว่าอดีต
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ปัจจุบันก็ยังเป็นเหรอ
ยังเป็นค่ะยังมีรายชื่อแขวนอยู่ที่พรรค
อ๋อยังมีรายชื่ออยู่ถ้าเรา search ดูในในอินเทอร์เน็ตก็เห็นใช่ไหม
ยังมี ก็เจอ ก็เจอค่ะก็เจอใช่ใช่ค่ะคือพอมาเจอคดีล่าสุดนี่แหละก็เป็นที่น่ายินดีว่า
อืมอืม
ได้มีการออกชื่อนามสกุลของเธอได้
ครับ
นะคะเพราะว่าพอมีการแจ้งความจริงโดนรวบตัวจริง เขาถือว่าตำรวจสรุปสำนวนสั่งฟ้องก็คือเข้าข้อกฎหมายแหละเขาก็ผิดจริงแหละไม่งั้นตำรวจคงไม่สั่งฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แน่พอออกมาแล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อนามสกุลอีกไงคะ
อืม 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 อืมอืม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอาทีนี้ไปจับตัวได้ทั้งทั้งที่สิบปีไม่เคยไม่เคยจับได้นะฮะ
ค่ะ
คือคือจะมีหมายจะมีเอกสารจะมีคำสั่งจะมีอะไรก็ตามแต่หลุดรอดมาตลอดนะฮะ จับได้คราวนี้ อยู่ในเรือนจำถูกไหมฮะตอนนี้
อยู่ในเรือนจำพิเศษค่ะ
แล้วก็แล้วก็รอความคืบหน้าทางคดีมันก็จะมีขั้นตอนต่อไปมั่นใจกับครั้งนี้ไหม
บอกตรงๆนะคะจริงๆดิฉันก็อุ่นใจว่าเป็นตำรวจไซเบอร์นะคะส่วนกลางไปจับเองแต่ด้วยความที่คดีสี่ร้อยล้านถามว่าเยอะไหมถ้าเทียบกับคดีก่อนๆก็เป็นระดับร้อยล้านเหมือนกัน
อืม
ห้าสิบห้าสิบค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วช่องโหว่ของกฎหมายมันมี
ครับ
มันมีแล้วก็ถ้ายิ่งผู้เสียหายเยอะไปรวมกันแล้วมันหลุดรอดไปสักช่องโหว่หนึ่งก็คือจะหลุดหมดหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ว่าไม่มั่นใจ
อืมอืมก็กังวลตรงนั้นนะอืม
เพียงแค่
คือกังวลว่ามันจะมีช่องทางอะไรทำให้เขาหลุดไหม ไม่ใช่ไม่มั่นใจเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ในเมื่อเขาไม่เคยโดนดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะ
เออ
ต้องทนายเขาเก่งไหมหรือว่ามันจะมีอะไรไหมไม่หมายความว่าเขาจะเอาเงินไปติดสินบนใครได้
เออเออเพราะเราไม่รู้ว่าสิบปีที่ผ่านมาไอ้ที่หลุดมาตลอดเพราะอะไรเออ
ทำยังไง ทำยังไง
อืม
นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งนี้กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณเอกค่ะ
ครับ ครับครับคุณมณฑลปิดท้ายให้หน่อย
ค่ะ
ถ้าผู้เสียหายดูอยู่หรือเอาคุณผู้ชมทั่วๆไปเนี่ยไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อนะฮะ อยากจะบอกอะไรจากคนที่ที่ได้คุยกับทุกคนเลยอะ อยากจะบอกอะไรจุดไหนคือมันสำคัญอย่าหลงเชื่อจริงๆ
เอ่อ ก็อยากจะบอกว่า ท่านที่ถูกหลอกจริงๆนะครับมัน อย่ากลัวอย่ากลัวที่จะ แจ้งความหรือ
อืม
หรือหาคนที่จะช่วย
อืม
แสดงตัวได้ครับ
ครับ
ถ้าไม่สะดวกที่แสดงตัวก็ติดต่อมาที่ทางเราได้ครับใช่ทางเพจห้วยแถลงนะครับ
เออผ่านเราได้อืม อืม
เพราะว่าหน้าเพจของเราก็จะมีเบอร์ติดต่อ มีช่องทางที่สามารถติดต่อเราได้อื่นๆครับ
อืม อืมอืม แล้วคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ก็อย่าไปหลงเชื่อนะฮะใครมาคุยใครมาติดต่อโควต้าสลากในตัวดีเลยไม่รู้พูดกันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วนะฮะ
นานแล้วนะ
เอออย่าไปหลงเชื่อเลย
ทำไมยังมีคนหลงเชื่ออยู่อีกอ่ะ
เออผมไปซื้อออนไลน์แล้วครับ ไม่ต้องรอโควต้าสลากหรอก
ใช่
ไปซื้อออนไลน์เถอะ
ใช่อะ
นะฮะ อย่าหลงเชื่อคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายมันเป็นอย่างเนี้ยแล้วที่เราคุยกันหลายเคสในรายการวิธีการเวลาเขาหลอกเนี่ยงวดแรกงวดสองได้ตลอด
ได้ค่ะได้จริงด้วย
สุดท้ายไม่ได้ พองวดสามงวดสี่ไม่ได้หายติดต่อไม่ได้บล็อกไม่ได้บ้างแ
สุดท้าย
ใช่ครับ
ค่ะ
ต่เคสนี้พิเศษไปกว่านั้นคือติดต่อได้ตลอดเวลา
ติดต่อได้ตลอดเวลา
ติดต่อยี่สิบสี่ชั่วโมง
จะอ้างนู่นอ้างนี่อะไรก็ตามแต่แสดงว่า วาทศิลป์ดีมากเลยนะแก๊งนี่นะ
เขาจะมีกรรมวิธีคือพอลากการติดต่อเสร็จเขาจะมาเซ็นเนี่ยอย่างไรนี้ก็เซ็นค่ะ
อ่า
สัญญากู้ยืมเงินมันจะกลายเป็นแพ่ง
อืม โอ้เก่งนะอุ้ย ไม่ได้ชมเขานะคุณผู้ชม แต่เนี่ยวิธีการ
พิธีการ
เออ
ลากพ้นสามเดือน
ครับ
อาญาต้องรู้ว่าฉ้อโกงภายในสามเดือนพอพ้นเสร็จมันเป็นแพ่งไงคะ
อืม อืมอืม
แถม พอเร่งเร้าฉันมากๆไม่เป็นไรอยู่ที่บ้านเดี๋ยวฉันขับรถไปหา
อืม
เซ็นสัญญาเงินกู้เลยค่ะ
อืม
จบแล้วค่ะแพ่ง
อืมอืม เออไม่น่าเชื่อนะฮะ คือทุกอย่างวันนี้มันเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้เราก็เคยคุยกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์วิธีการหลอกลวงก็เปลี่ยนไปนี่หลอกลงทุนอย่างที่เราคุยกันวันนี้ก็ก็ดูเปลี่ยนไปเหมือนกันนะฮะเตือนอย่าหลงเชื่อนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเอาเรื่องราวนี้มาฝากกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายใครที่ตกเป็นเหยื่อเป็นผู้เสียหายแล้วยังไม่ดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านทั้งสองท่านได้เข้าไปที่เพจอะไรนะฮะย้ำอีกที
ค่ะ
เพจห้วยแถลงครับ
ครับเข้าไปได้เลยเพจห้วยแถลงนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
มีหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
ก็ติดต่อเข้าไปได้หรือจะแชทเข้าไป inbox เข้าไป
ได้เลยค่ะ
ก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่อยากจะเปิดตัวเนอะให้ทั้งสองท่านทำหน้าที่แทน
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ยินดีค่ะ
รับมอบอำนาจไป
ยินดีครับ
ยินดีค่ะ
นะฮะ เอออย่างน้อยๆถ้าสุดท้ายเราช่วยกันผู้เสียหายจำนวนมากๆมูลค่าความเสียหายรวมกันมากๆมันจะเป็นคดีใหญ่กว่านี้สังคมจะให้ความสนใจกว่านี้แล้วสื่อเองก็จะช่วยกันอย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายอย่างน้อยๆยึดทรงยึดทรัพย์ได้เงินมาบ้างเฉลี่ยทรัพย์กันก็ยังดี
ต้องมีเส้นทางการเงินแน่นอน
อืมอืมอืม
แน่นอนค่ะเพราะว่าเงินทั่วไปคงไม่เอาไปฝังดินได้หรอก
อืม
เพราะอย่างน้อยเขาโดนรวบไม่ได้คนเดียวนี่ค่ะหลายๆคนต้องมีบางคนกลัวแล้วคายออกมาบ้างแหละว่าอยู่ที่ไหนเพื่อบรรเทาโทษ
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะ
อ่าอ่ะไม่ต้องกลัวนะครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้แล้วก็ อยากให้ผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปด้วยกันคนที่สุดท้ายเป็นหนี้มันก็เหนื่อยจริงๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทั้งสองท่านครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดนะครับเจอเจอกันแบบนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับหน้าจอ Mono twenty-nine นะครับแล้วก็ต่อเนื่องที่ออนไลน์ของเราวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ